ครับสวัสดีครับวันนี้ผมรูแปงพาทัวร์นะครับวันนี้เรามาพามาทัวร์งานคอนเสิร์ตนะครับ 4King นะครับ 4King นะครับก็วันนี้มากันไม่ต่ำกว่า 20-30 กว่าสถาบันนะวันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูว่าในงานเนี่ยเราจะไปเจอใครบ้างนะครับและเป็นยังไงบรรยากาศไปดูกันว่าเป็นยังไงได้ข่าววันนี้อินมาเกือบ200 คน200 กว่าคน แล้วไปเจอกันนะครับครับอันนี้เรามาก่อนเลยครับนี่เจอโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
เทพช่างครับพี่
อ้าวกรุงเทพช่างก็มานี่กรุงเทพช่างครับวันนี้มากันเยอะไหม
มาพร้อมบูอยู่ตอนนี้
มาพร้อมบูฮะ
รถบัสกับรถ
อ้าวไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอมาพร้อมกันเลยเหรอคันเดียวกันเลยเหรอ
แล้ว โอ้ถ้าเป็นตะกอนเรียบร้อยพี่ตอนนี้มันสมาชิกเหมือนกันหมดแล้วพี่
โอ้โห ครับ
รถละเลิก
อันนี้ก็ลดละเลิกนะผมบอกให้เลยว่าน้องๆรุ่นใหม่ดูไว้นะ
ครับผม
วันนี้กรุงเทพช่างกับบูรณพลเขามาพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอีกทีนึงตอนนี้แค่มาผ่านๆไปก่อนแค่ผ่านไปก่อนนะครับสวัสดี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 ครับอันนี้โรงเรียนอะไรครับเนี่ย บูรณพลเหรอเมื่อกี้มาพร้อมกันเลยเหรอครับเนี่ย
มาพร้อมกันเลย
โอ้โห ดูไว้นะครับนี่นะผมบอกให้เลยนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะผมเดินผ่านอย่างเงี้ยคนเดียวนะผมบอกให้นะครับมีตีนแตกนะผมบอกให้เลย ครับอันนี้มาขอโทษครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับโอ้ประชาชื่นครับ โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ประชาชื่นครับพี่มดครับว่าไงครับวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็น่าจะสนุกนะครับเพราะ
ครับ
ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามีแต่เพื่อน
ใช่ก็วันนี้มาเอาพูดง่ายๆดีกว่าว่าวันนี้เรามาเนี่ย
มาสนุกครับ
ด้วยมิตรภาพมาสนุก แล้ววันนี้ มันมาก ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่เดินผ่านอย่างนี้เป็นยังไงเนี่ยนมด
ไม่ต้องเดินนะครับ
<laughs> สวัสดีครับวันนี้
ไปนะ
ครับ ก็บรรยากาศ นะครับมาให้ดูบรรยากาศครับอันนี้ก็มากันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่สพนครับสพน
พี่แปงมีอะไรจะถาม
ครับ
น้องสพน
ครับ
อยากรู้ว่าพี่อินนาราคนไหนที่ร่อนเครื่องบินพับกระดาษลงหลังคาบ้านน้องอะ
เอาดิไม่ต้องถาม
ไม่รู้เลยดิคนไหนเนี่ย
เขาเลยดิเครื่องบิน
ฮะ
หลังคาบ้านน้องอยู่ติดกับกำแพงโรงเรียนพี่เลย
ไปร่อนทุกวันจีบเขาทุกวันเลย
อ๋อเหรอ
น้องอยู่ลาดดาว
สื่อรัก
อ๋อ
มีทุกวันเลย
อ๋อรัก เหรอ
จนพ่อจะตีแล้วเนี่ยอยากตามหาคนที่ร่อนเครื่องบินอะ
อืม
ถ้ารู้ว่ามีอย่างนี้
ต้องดูว่ารอบเช้าหรือรอบบ่าย
จะเก็บไว้เป็นตำนานเลยนะเนี่ยถ้าเก็บไว้เนี่ยหลังคาเดียวกันตอนนี้ยังเป็นหลังคาสังกะสีไอ้กำแพงสังกะสีอยู่เลย
ครับ อันนี้แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
วุฒิครับวุฒิสพนครับ
แก๊งไหนครับแก๊งไหนครับ
อยู่สพน07ครับผม
สมน07นี่
ครับผม
ก็รุ่นเดียวกับแซกเลยดิ
รุ่นเดียวแซคครับ
ครับ
สยครับผม
ครับครับสยนะครับศิลปยุค
ครับผม ครับผม
นี่ครับมาอีกหนึ่งคนครับนี่ครับนี่ครับ
ผมกลับไปเมื่อกี้ผมไปคอนโด
แม็กสหรัฐ
กลับไปเปลี่ยนรถไง
แม็กสหรัฐนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเดินไปดู
นี่ผม
สวัสดีครับ
นี่ฮะแก๊งไทยวีฮะ
ครับ ไทยวิครับไทยวิ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจออีกหนึ่งตำนานในยุค 90 นะครับ เซนจอนโอ้โหนี่ตึกนอกตึกในครับตึกนอกตึกใน เซนจรตึกไหนครับแนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อยเซนจรรุ่นไหน
ผมไหล G52 ครับผม
โอ้โห เซนจรนี่นะสมัยก่อนนี่ผมบอกให้มีเรื่องราวนะเรื่องเล่านะ ไม่รู้ว่าทันที่ไปตบ กระบี่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมได้ข่าวอยู่นะ <laughs> รุ่นตบกระบี่นะ เดี๋ยวเรา คิดว่าอันนี้มาครั้งแรกเลยป่ะครับ
ใช่ครับพี่
มาครั้งแรกใช่ไหม รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีมากพี่อันนี้ครั้งแรกที่จัดใช่ไหมพี่
ครับแต่จริงๆจัดมาหลายครั้งแล้วแต่ว่า ครั้งเนี้ยก็เป็นถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่หลายๆสถาบันที่ใหม่ๆเข้ามา
รวมใหญ่ใช่ไหมพี่
ฝากบอกน้องๆสมัยนี้หน่อยอ่ะ
ลดความรุนแรงครับผม
ครับ
อยู่กันแบบพี่น้องครับ
ครับไม่มีประโยชน์
เสื้อต่างสี
โอ้สมัย
ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมาย เราเรียนเหมือนกัน
ครับ
จบมาทำมาหากินเหมือนกันเลี้ยงครอบครัว
ครับ ครับ
ครับผม
สุดยอดครับขอบคุณครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
โอเค ได้ไหม มา
พี่นั่งนี่พี่ตัก
นี่นะครับโหดูอินทระมา2คันรถเลยครับ32 32นะ32ก็มาใน32นะครับสายหนึ่งก็มาครับ นี่ครับโอ้โห นะครับเหมารถมากันเลยนะครับ39 39ใกล้แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอินทรายังมากันไม่ครบนะ วันนี้อินทราเขามาประมาณ200กว่าคน ครับจองหน้างานเลยจองหน้าเวทีเลย นี่ครับ นี่ครับอินทระ มาดูบรรยากาศของเด็กอินครับ
Check one two
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับ check two
สวัสดีครับ
A A one two A
นี่
A one two check two
วันนี้ครับนี่บรรยากาศอินทระนะครับวันนี้
A A
อินทระเหมารถมากันเลยนะครับ
A one two
ครับ ก็ เห็นไหมครับว่าอินทระตอนนี้ยืนอยู่คู่กับประชาชื่นนะครับด้านหน้า
Check two
นะครับอันนี้เขาไม่ได้ตีกันนะครับเขาไม่ได้ตีกัน
check two
เขามากำลังวางแผนกันอยู่ว่า
A A A
กาดเขาจะทำยังไงอะไรยังไงนะ
A A
เดี๋ยวมาคุย
check two A
เดี๋ยวสวัสดีครับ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 ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
A สวัสดีครับสวัสดีครับ check two
ดูเห็นไหมครับน้องๆว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ตีกันแล้วใช่ไหมพี่อ๋อว่าไง
check two
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
Check two A A A
ชวนกันกิน เหล้าอย่างเดียว
A
ชวนกันไปกินเหล้าชวนกันบันเทิงอย่างเดียว
check one two
ครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตีกัน
ผมขอขึ้นเสียงครับ
ไม่
หมดยุคหมดสมัยแล้ว
เนี่ย
Check one two A
ครับ
วันนี้ขอถามนิดนึง
สวัสดีครับ Check one two
ถือ ไว้
A
วันนี้
R
ขอถามนิดนึงว่า
A A A
วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นกาดด้วยเนี่ยใช่ไหม
ครับ
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงล่ะครับ
ครับ
ชื่อขอเสียงโลหน่อย
ก็ อยากจะให้รู้สึกว่าเป็นไปอย่างนั้นเองเพราะอะไรเพราะว่า ผมว่าในงานวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะมีปัญหา
ในความสนุกคิดว่า 100% ไหม
ความสนุก 100% แน่นอนครับ 100% แน่นอน อันนี้ตอนนี้ก็ เพื่อนพี่น้องเราก็กำลังทยอยมาอยู่ นะครับ
แล้วผมถามนิดนึง ในความการเตรียมตัวของประชาชื่นเนี่ย วันนี้ เห็น โรงเรียนใหม่ๆมากันเยอะแยะเลย
ครับ
นะรู้สึก ดีใจไหม
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ว่ามี โรงเรียนของหลาย ๆ ท่านนะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะ
ครับ ก็เป็นการลดละเลิก
ใช่ครับโครงการเราลดละเลิกความรุนแรงนะครับ
ครับ
สืบเนื่องมาจากเจ้าของโครงการเลยคือพี่ดาอินทระ
ครับขอบคุณมากครับ แล้วผมถามนิดนึง วันนี้ <laughs> ฝนจะตกหรือเปล่าครับ มีการปักตะไคร้ไหม
วันนี้ดูจากท้องฟ้าแล้วไม่น่านะครับ ไม่น่าท้องฟ้าแจ่มใสค่อนข้างดีพอสมควร นะครับ
ก็ เดี๋ยวเราเอาไว้ไปดูในงานดีกว่าอันนี้คือเป็นแค่ เบื้องต้นยังไม่ถึงเวลานะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศมันเล็กๆน้อยๆไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศเต็มๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ในนามของอินทระใช่ไหมครับ
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ในบรรยากาศแบบนี้
โอ้บรรยากาศนี้สำหรับนี้นะมันไม่ได้เกิดมานานแล้ว เพราะว่าด้วยโควิดด้วยเนาะพวกพี่น้องเกี่ยวกับอาชีวะก็มารวมกัน
ครับ
ก็เอามาทำกิจกรรมดีๆลดละเลิกเรื่องความรุนแรงเนาะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เขาจัดขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วพวกเราสี่โรงเรียนที่รวมกันมาเนี่ยก็มาเน้นกันเรื่องนี้เลย
ครับ ก็เป็นหลัก
ใช่ใช่หลักๆเลยหลัก
หลักๆๆ วันนี้อินมายังได้ข่าวมาเป็นร้อยเลยเหรอ
200ครับ
200 คนโอ้โห
ครับ 200ครับยี่ห้อนี้มา 200 ครับ ยี่ห้อนี้มา2เดี๋ยวเจอกันในงานนะครับ
โอเค
เต็มระบบแน่นอน
แล้วเอางี้ เราก็มาดูเล่นดูบรรยากาศ นะครับ นี่ครับ บรรยากาศอินทระ วันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึก
รู้สึกภูมิใจครับที่พี่น้องเราจะมารวมกันอาชีวะเรารักกัน
อาชีวะเรารักกันนะ ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ
ไม่เยอะพูดน้อยแต่ได้ใจความ ขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้ก็มีวง sample เริ่มเล่น เริ่มเล่น เริ่มเล่นนะครับ เริ่มเล่นแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ไปติดตามคลิปเต็มๆกัน วันนี้ อันนี้ผมไม่ได้โดนจับนะผมไม่ได้โดนจับอันนี้ผม มาอยู่ในทีมการ์ดของเทวดา ก็จะถามความรู้สึกวันนี้นะครับเอาใครดี นี่ดีกว่าถามความรู้สึกดีกว่าวันนี้
ก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานในกลุ่มของอาชีวะครับ
ครับ
ผมในนามเทวดาที่ตัวตนอาจจะถูกลืมหรือเทวดาเป็นสถาบันที่ เหมือนศาลาพักใจ
ครับ
วันนี้คืออยากให้มีเทวดามีในพื้นที่
ครับ
อาชีวะ
ครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับก็ตรงนี้ ก็วันนี้เป็นการ์ด ในความเป็นการ์ดวันนี้คิดว่าจะมีเรื่องกันไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ป้ายอย่างนี้เนี่ยเอาที่ไหนได้
เดี๋ยวเอาข้างหน้า สวัสดีครับอันนี้ที่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
ช่างก่อสร้างอินทระครับ
ช่างก่อสร้างอินทระ พี่มีความรู้สึกยังไงในบรรยากาศแบบนี้
ตอนนี้ร้อนมาก
<laughs> ไม่ใช่ดิพี่เอาเห็นบรรยากาศพวกนักเรียนหลายๆสถาบัน
มีความสุขดีเห็นพี่ๆน้องๆมาพบปะสังสรรค์
ครับ
ดีฮะดีบรรยากาศดีครับ
ก็ถือว่าเป็นเจตนารมณ์ของพี่ดาที่เสียชีวิตไป อันนี้มันมีอีกงานหนึ่งพี่ตอนนี้ก็คือหลังจากงานนี้ไปมันก็จะเป็นงานของ การทำบุญกฐินพระป่าตอนนี้ก็คือวัดบางนาขอมา ก็เหล่าอาชีวะพวกเราเหล่า4King เนี่ยก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพ กันแล้วก็ตรงเนี้ย ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ตรงนี้ ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นงานบุญอีกส่วนหนึ่งที่พี่ดาวเคยทำไว้ตอนที่ พี่ดาวยังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นครับ
ก็ดีฮะเราทำอะไรที่มัน ช่วยเหลือสังคมมีประโยชน์กับส่วนรวมก็สนับสนุนเต็มที่ครับ
ครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ โอเคนี่เราก็มาเจออีกหนึ่ง ในตำนาน4King นะครับกันนกครับกันนกครับนี่ครับโอ้โหรุ่นใหญ่ครับสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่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 กนก สวัสดีครับพี่พี่กนก นี่รุ่นเดอะนะรุ่นเดอะของกนกเลยรู้สึกยังไงบ้างกับงานนี้ครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับ
น้องๆสุดยอดทุกคน90
ครับ ก็วันนี้พี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่อีกหนึ่งในตำนานกนกนะครับมีอะไรอยากจะบอกน้องๆ
ไอ้เย็กเคใต้พูดไอ้ใต้พูด
อ๋อครับ
มี
ครับครับ
ดีครับ
มีอะไรอยากจะบอกน้องๆกับปัจจุบันเนี้ย
ก็ดีฮะปองดองกันตลอดชีวิตครับ
รักกันเหมือนกันเนี่ย
ครับ
อย่างป๋ากับบู
ทุกโรงเรียนนะขอ
อ๋อนี่บูรณพลนี่โอ้โหมานั่งอยู่กับกนกเลยครับเนี่ย นี่ครับดูนะครับเห็นไหมครับว่าน้องๆสมัยนี้ดูนะครับนี่ครับแต่ละสถาบันนะเขานั่งกันเนี่ยสีเสื้อไม่เหมือนแต่ เขาก็มาในเขาเรียกว่ามาในงานเขาเรียกมิตรภาพ
อาชีวะ
นะ เห็นไหมครับว่าเขาเลิกตีกันแล้วนะสุดท้ายเนี่ย คืออะไรป่ะเขามาช่วยกันทำมาหากินนะครับดูไว้นะครับ
กันไว้ช่วย
นี่ดีกว่ากวสก็มาโอ้โห เดี๋ยวไปเจอกับกวสดีกว่าสวัสดีครับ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 ทุกคน มีอะไรจะบอกไหมครับน้องๆสมัยนี้
อ๋อสมัยนี้ก็ ดีครับแต่ก็คืออย่าเอาเยี่ยงอย่างจากพี่ๆสมัยก่อนก็พอ
ครับ
รุ่นพี่ๆสมัยก่อนตอนนี้ฮะเลิกแล้ว
ครับ
ละลดความรุนแรงแล้วครับผม
โอเค นี่
เชื่อว่าเลิกอ่ะ
นี่เอางี้ดีกว่า นี่ก็คือพี่บิลลี่อินทระนะครับไม่ใช่บิลลี่อินนะครับบิลลี่กวส
ครับ
พี่บิลลี่กวสครับผมอยากรู้นิดนึงครับว่า มีความคิดยังไงกับงาน นี้ครับ
ดีเลยครับสนุกพี่ๆน้องๆกลับมาเจอกันอีกครั้งเลยครับ
มันก็คือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราตำนานใน 90
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ เราลดละเลิก
โอ้โหเลิกนานแล้ว
ใช่ เดี๋ยวมันจะมีงานบุญนะหลังจากนี้ไปมันจะมีงานบุญนะครับ
จัดไปเลยครับรออะไรครับ
มันจะเป็นกฐินพระป่าวันเดียวกันวันที่ 12 ครับ 12 พฤศจิกายน
ครับ
นะครับก็อยากจะให้กวสมาร่วมบุญด้วยเหมือนกันนะครับ
ยินดีครับผม
เป็นวัดบางนานะครับวัดบางนา
เนี่ยคุยกับพี่ๆผมได้เลยเรื่องทำบุญเนี่ย
นะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอให้สนุกเต็มที่นะครับโอเคครับ นี่ก็อีกหนึ่งโรงเรียนในตำนานนะครับก็ โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
โรงเรียนกุศลีเทคโนโลยีครับ
กุศลีเทคโนโลยีครับวันนี้มาในงานคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกรู้สึกยังไงมองเห็นบรรยากาศ
รู้สึกว่าประทับใจครับ
เราใส่ช็อปแต่ละสถาบันเรามานั่งกินด้วยกันมานั่งเจอกัน
ครับ
โดยที่ไม่มีการตีกัน
ครับผม
อยากจะบอกอะไรกับให้น้องๆสมัยนี้ฟังมั่ง
ครับอยากจะบอกว่า งด ใช้ความรุนแรงนิดนึงก็คือว่าเราจะมาสามัคคีกัน มาร่วมดื่มมาร่วมแชร์ความคิดกันแล้วก็คือแชร์ความประสบการณ์ที่เราเคยแบบว่าเคยผ่านมาแล้วแล้วก็คือ เราจะไม่ใช้ความรุนแรงแค่นั้นครับ
ครับ อันนี้ งานนี้เป็นงานคอนเสิร์ต
ครับผม
มันจะมีอีกงานหนึ่งวันที่ 12 พฤศจิกาเป็นงานบุญกฐินพระป่าเป็นงานใหญ่
ครับผม
ผมอยากให้คุณสิริเข้ามาเข้าร่วมด้วยเหมือนกัน
อ๋อยินดีครับยินดีครับ
วัดบางนาปทุมธานี
อ๋อ
นะครับก็มาร่วมกัน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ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 
ครับสวัสดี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 ครับอันนี้โรงเรียนอะไรครับโรงเรียนอะไรครับขออนุญาต ขออนุญาตครับ เอาหน่อย ใครก็ได้มามา วันนี้มีความรู้สึกยังไงครับที่มางานนี้
รู้สึก ดีใจครับได้มาพบปะเพื่อนฝูงและพี่น้องอาชีวะของเราครับผม
ครับ แล้ว งานนี้เทคโนบางกะปิมากันเยอะไหมครับ
ก็
มาเป็นร้อย
มาร้อยครับคันรถยังอ่ะ
รู้สึกยังไงความรู้สึก
สนุกครับพี่
อยากจะบอกเด็กปัจจุบันนี้บอกว่ายังไงดี ลดละเลิกดีกว่า
ลดละเลิกดีกว่าน้องไม่คุ้ม
ไม่มีประโยชน์
ใช่
ใช่ครับแล้วมันจะมีอีกงานนึงครับหลังจากงานนี้ไปเป็นงานกฐินพระป่า
ครับ
วัดบางนาผมอยากให้บางกะปิ เข้ามามีส่วนร่วมด้วย ได้ไหมครับ
ได้นี่ครับผมเทคโนก็มีอยู่
ครับ
ติดต่อบางฟ้าได้เลย
ก็เดี๋ยว วันที่ 12 พฤศจิกาเนี่ย ผมจะจัดงานกฐินพระป่าที่วัดบางนาปทุมธานี
ครับผม
ครับอยากให้มาเข้าร่วมกัน ครับนั่นแหละครับตรงนั้นนะครับแต่ผมจะจัดกฐินพระป่า ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ บางกะปิครับบางกะปิสวัสดีครับ
ผมครับรูแปงครับ
พี่วุฒิรู้สึกยังไงครับวันนี้
รู้สึกดีมากเลยอ่ะเพราะว่าตอนแรก เราก็ไม่คิดว่าทุกคนจะมารวมตัวกันแบบว่ายิ่งใหญ่แบบนี้
ครับ
ครับ
ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะ
แล้วก็ อยากจะบอกน้องๆสมัยนี้ว่าไงดี
ก็อยากจะบอกน้องๆสมัยนี้ว่า ถ้าเรามีเวลา
ครับ
มีเวลานี้แต่ในที่หมายความว่ามีเวลาที่จะ คิด ใหม่แล้วก็ทำใหม่ทีนี้เราคงบอกแบบนั้นกับทุกคนไม่ได้
ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าเราใครคิดได้ก่อนเนี่ยเราก็จะได้ความสุขก่อน
ครับ แต่อย่างน้อยคุณมาดูตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่าว่า วันนี้ ประมาณกี่สถาบันที่มาเนี่ย
เกือบ 40 สถาบัน
เกือบ 40 สถาบันนะครับวันนี้รับรองเลยว่า เยอะมากแล้วผมบอกให้เลยว่าวันนี้ แต่ละสถาบันใส่ช็อปมาด้วยความสนุก
ใช่มาเพื่อมิตรภาพมาเพื่อ สร้างสรรค์มาเพื่อหาเพื่อนใหม่มาเพิ่มเพื่อนใหม่
ครับ อย่างน้อยๆเนี่ย เราก็เป็นส่วนหนึ่ง
ใน
การลดละเลิก
ขับเคลื่อนให้ทุกคน
ใช่ถือว่าสุดยอดครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเทคนิคดอน เทคนิคดอนใช่ไหมอ่ะแป๊บนึง
ใช่
เอาดีครับ ขอสัมภาษณ์แป๊บนึงอ่ะ อ้าววันนี้เรามาเจออีกหนึ่งโรงเรียนนะครับเทคนิคดอนเมืองเทคนิคดอนเมืองมากันกี่คนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาประมาณ110 คนครับ
110 คนเหรอครับ
ครับ
วันนี้ มาถิ่นเทคโนเทคนิคเลยนะแต่เทคโนเทคนิคมาวันนี้เขาก็บอกว่าวันนี้ มีมาเพื่อมิตรภาพ
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงกับงานนี้ครับ
ก็ดีนะครับโอเคอยู่ว่างานทุกๆสถาบันมาเจอกันแล้วก็ลดละเลิกอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยครับเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ๆ
เนี่ยสุดยอด
ได้เห็นว่าเรารักสามัคคีกันครับอย่าไปมีเรื่องอะไรครับ
ใช่มันไม่มีประโยชน์เพราะสุดท้ายมันก็มาทำงานร่วมกันเสียอนาคตเปล่าแล้วถามว่า เราเอากิจกรรมดีๆอย่างนี้มานั่นดีกว่ามันมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเดี๋ยวหลังจากกิจกรรมนี้ไปก็คือจะเป็น ทอดกฐินพระป่าวัดบางนาปทุมธานี ซึ่งตรงนี้ผมจะรวมเหล่าอาชีวะเนี่ยมาทำบุญกัน
ได้เลย
เทคนิคดอน พร้อมที่จะไปร่วมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมสนับสนุนครับ
ก็เดี๋ยวเราแจ้งในทางไลน์นะครับวันนี้ แต่วันนี้โรงเรียนอะไรครับเนี่ยโรงเรียนอะไรครับเนี่ยเทคนิคดอน เทคนิคดอน วันนี้พร้อมลุยฝนนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนในยุค 90 เหมือนกัน
ผมเจออยู่ตลาดดอน
ครับ
ทันอยู่
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเราก็มาเจออีกหนึ่งโรงเรียนนะครับในยุคของ 90 เหมือนกันรพพ.ลาดพร้าว
พิทยาคมครับ
ครับวันนี้มากี่คนครับวันนี้
หลายท่านนะครับเดี๋ยวกำลังรวมตัวอยู่
กำลังรวมตัวนะครับ
พี่ก็มา
รู้สึกยังไงกับงานนี้ครับ
ก็ยินดีครับยินดีรู้สึกดีใจด้วยครับ
ครับ แล้วก็วันนี้ก็มีหลายสถาบันเรามาด้วยมิตรภาพวันนี้มาแบบมิตรภาพครับมาแบบว่าสนุกสนานกัน
ครับ
ใน 90 ยุค 90 ของเรา
ครับ
มีอะไรอยากจะบอก ปัจจุบันนี้ไหม วัยรุ่นสมัยนี้
ก็อยากตามโครงการนะครับอยากให้ละลด
ครับ
ความรุนแรงครับ
ครับ ลดละเลิกความรุนแรงซะมันไม่มีประโยชน์เลย
ใช่ครับ
แล้วผมมันมีอีกหนึ่งโครงการนะหลังจากงานนี้ไปก็วันที่ 12 พฤศจิกาเป็นงานกฐินพระป่า รปภ.เนี่ยลาดพร้าววิทยาเนี่ยสนใจที่จะมาร่วมไหมครับ เป็นงานกฐินพระป่าที่วัดบางนาครับ วัดบางนาปทุมนี่เองครับถ้ามาก็ได้นะครับยินดี
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมครับพี่ปอง
ครับมาดูบรรยากาศกันดีกว่าข้างในเป็นยังไงนะครับดูข้างในครับให้กล้องพันไปเลยนะครับพันไปดูครับบรรยากาศตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับ ตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับก็ ยังเป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเข้ามาในงานนะแล้วผมบอกให้เลยว่างานเนี้ย มันมากสนุกมากครับนี่ครับ เรียกช่าง เดี๋ยวครับดูบรรยากาศนะครับสวัสดีครับ บรรยากาศสวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำผมได้เปล่า เด็กสีกันด้วยกัน
ได้ครับนี่ครับดูบรรยากาศดูบรรยากาศนะครับมาดูบรรยากาศมากับสายฝนมานานแล้วล่ะ นี่เราจะเข้ามาในดงชื่นนะครับ นี่ มาครับโรงเรียนอะไรครับโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
ยังสี่พระยาพระนครครับ
สี่พระยาก็มาสาพัช่างครับนี่ครับมาครับ วันนี้มากันเยอะไหม
45 50 คนครับพี่
50 คน
สี่พระยาพระนครรวมกัน
ครับ
มีพกของด้วย
พกของมาด้วยครับ แต่เป็นพลาสติกนะครับ สวัสดีครับสี่พระยาครับเป็นครับเราก็มาดูครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มากันเยอะไหมเนี่ยสี่พระยาสวัสดีครับ40 คนนะครับดูแล้วบรรยากาศ มาเข้ามาดูสี่พระยาเสร็จปุ๊บเนี่ย มาเจอ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ในงานก็จะมีของขายนะครับในงานก็จะมีของขายแม่ค้า พวกของขายพวกนี้ก็มาจากเราอาชีวะนะครับก็มาเปิดร้านเพื่อ เปิดบูธขายของนะครับในนี้ดูครับ ก็เปิดบูธขายของนะครับก็ บรรยากาศนะครับเลยครับ สวัสดีครับ ดูครับเดี๋ยวนี้เราเจอกันเขากอดกันเขาทักทายกันโอ้ยไม่มีแบบนี้ครับ นี่ทางฝั่งประชาชื่นครับสวัสดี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 ครับทุกคนครับ นี่ครับฝั่ง วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับมันดี
ย้อนยุคอีกครั้งหนึ่ง
ย้อนยุคอีกครั้งหนึ่ง
นี่ดีกว่ามาฟังผู้หญิงบ้างดีกว่า
เหนื่อยค่ะ
ฮะ
เหนื่อยร้อน
ร้อนนะ มาแล้วฝน
มาแล้ว
นี่เวลาคุณได้คุณต้องได้ใกล้เมียใช่ไหมกลัวเมียหายใช่ไหมใช่ครับใช่ นี่ครับบรรยากาศในงาน กระทงทับถนน อันนี้เป็นฝั่งอินทราครับฝั่งอินทรา นี่ กำลัง ทยอยเข้ามาอีกเยอะแยะเลยครับนี่ครับวิชาเราวิชา32เรา 32เราครับนี่ครับ วิชารู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจดีใจ มากันเยอะแยะดี ดีสามัคคีกันครับให้ลดความรุนแรง
สนุกครับสนุก บรรยากาศนี่คือเป็นแค่ ส่วนหนึ่งนะผมบอกให้เลยว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่ง นี่ครับลูกอินทรา ก็ ปลดปล่อยให้เต็มที่เลยวันนี้ถือว่า <laughs> วันนี้ไม่รู้จะได้ขี่คอหรือเปล่าถ้าขี่คออาจจะตกก็ได้นะเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่า แต่ละคนคงจะมองมาแล้วล่ะ ก็เจอกับปทุมคงคา ครับปทุมคงคารู้สึกยังไงวันนี้
อะไรนะครับ
ถือเลย รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกย้อนยุคอีกเมื่อวัยที่ผมเรียนอยู่ครับ
ครับ
ก็มีออกไปดูคอนเสิร์ตบ้างอะไรบ้างก็มาได้มาเจอเพื่อนเจออะไรบรรยากาศเก่าๆใช่ครับพี่เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกครับสำหรับงาน4King
ครับ มาครั้งแรกเลยใช่ไหม ครับ ครับ
ครับพี่
ก็ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเพราะว่า
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
เรา90ยุค90มีอะไรฝากบอกน้องๆสมัยนี้หน่อยไหมครับ
ก็อยากจะฝากบอกน้องทุกคนนะครับว่า
ครับ
ถ้าเลี่ยงได้เราเลี่ยง
ใช่ครับ
อนาคตเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าครับอย่าไปทะเลาะกันเลยครับเรามีอนาคตที่ดีกว่า
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ พูดง่ายๆคืออย่ามีเรื่องกันเลยดีกว่า
ครับ หลีกได้หลีกดีกว่า
ใช่ครับพี่
เพราะว่า วันนี้ปทุมคงคามาเยอะไหมครับ
ประมาณ20 กว่าคนครับพี่
ก็โอเคถือว่าเยอะนะครับ ก็ในยุคนี้กับยุคก่อนเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะเดี๋ยวนี้กล้องมันเยอะ
ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเข้ากล้องหน่อยครับ
แป้งเปรี้ยวเหมือนเดิม
ก็วันนี้ก็อยากให้สนุกกัน อยากให้สนุกอยากให้แบบว่ามาย้อนยุคกันในยุคของ 90
ครับโอเคพี่
เราก็เป็น อีกหนึ่งโรงเรียนที่ เขาเรียกว่าลดละความรุนแรงนะครับก็วันนี้ ยินดีต้อนรับปทุมคงคาด้วยนะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ครับขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีงานบุญนะครับ ก็อยากจะให้ปทุมคงคาถ้ามีโอกาสก็มาร่วมงานบุญกัน วันที่ 12 พฤศจิกากฐินพระป่าวัดบางนาปทุมธานี ซึ่ง ถ้าปทุมคงคามาร่วมงาน ด้วยได้ยิ่งดีครับยินดีนะครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อ้าวโหนี่ตาลพัดนี่ตาลพัดสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดี
วันนี้มาอีกคนตาลพัด
นี่ซุ้มตาลพัดนี่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
ซุ้มตาลพัดจะชื่นนี่อยู่นี่
ตาลพัดอยู่ข้างบนนะครับ
อยู่ข้างบน
วันนี้
ตาลพัดจะชื่น
วันนี้เป็นยังไงบ้างตาลพัด
ก็ตาม step อะยุค 90 ใช่ป่ะแล้วก็มาตามแบบ อันนี้หน่อยที่ได้จะใส่ช็อปชื่นมาไม่อยากใส่มาชุดตาลพัดดีกว่า
เนี่ยเฟี้ยวกว่า
ตาลพัดเฟี้ยวกว่ามีน้อยแต่แน่น ตาลพัดส่วนมากไปเข้าชื่นกันเขาก็มากับชื่นตาลพัด
จริงๆอะตาลพัดเนี่ยเขาจะเข้าอินเหมือนกันแต่อินน่ะ อินเขาไม่รับ เพราะว่าตาลพัดเนี่ยเขาเกเรเขาก็เลยไปเข้าชื่นหมดเลยมาเล่นอินแทน แล้วจะ โอเคขอบคุณมากก็ขอให้เที่ยวสนุก
โอเคเพื่อน
โอเครู้เรื่อง นี่โรงเรียนอะไรครับโรงเรียนอะไร
สพช่างพระนครครับพี่
ครับสพช สารพัดช่างพระนครก็มา แล้ววันนี้เห็นมาเยอะมากเลยเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็มีพี่น้อง
เทวดาก็มา
ใช่
สารพัดช่างสี่พระยาก็มา
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงกับงานนี้
คืออย่างนี้พี่ ผมเนี่ยเป็นตัวแทนของพระนคร
ครับ
ก็ได้ร่วมงานตั้งแต่เขาบันไดม้า
ครับ
มาจนเขื่อนมาจนไปที่แก่งกระจานก็ทุกๆงานก็ คือพี่ๆเขาทำมากัน
ครับ
พี่เราก็มาร่วมสานสัมพันธ์คือ ลดละเลิกความรุนแรงให้กับเด็กรุ่นใหม่คืออาจจะให้ไม่หมดไปแต่ให้เบาลง
ถูกต้องครับ
เพราะว่าอย่างวันนี้ผมมองว่าน่าจะมีเกิน1,000 คน
2,000 คน
ใช่พี่มาเพื่อมิตรภาพล้วนๆครับพี่
แล้วมันจะมีอีกงานนึงครับหลังจากงานนี้ไปเป็นงานกฐินพระป่าวัดบางนาปทุมธานี
ครับ
ก็อยากจะให้สารพัดช่างเนี่ย มาร่วมงานบุญกันวันนี้เรามาสนุกก็อยากให้มาร่วมงานบุญกัน
ได้พี่
นะครับก็ยินดี